สวัสดีครับวันนี้จะพามา บัตรเข้าก็ซื้อตั๋วให้เรียบร้อยกันนะครับ วันนี้มีเด็กๆมาเยี่ยมชมกันด้วย ก็อันนี้ฮะพัทยาผมไม่ได้มาที่นี่นานละฮะ Art in Paradise นะครับเดี๋ยวนี้เข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากประมาณสักผมว่าสักสี่ห้าปีแล้วมาฮะที่แวะมาครั้งล่าสุดเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
นะคะใส่รองเท้าใส่ตะกร้าสีแดงนะคะข้างในเดินเท้าเปล่านะคะถุงเท้าใส่ได้
ข้างในนะก็เดินเท้าเปล่าฮะไม่เหมือนเดิมนะ ถอดรองเท้า มีพนักงานแนะนำนะฮะว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนดาวน์โหลดยังไงนะฮะ
เป็น เอ อาร์ application ค่ะ เวลาลูกค้าถ่ายภาพด้านในนะคะ ภาพจะสามารถขยายได้
อืม
จะเป็นแบบตัวอย่างด้านบนที่เขียนว่า เอ อาร์ App เลยนะคะ
ต้องลองครับก็เป็นขั้นตอนที่ดาวน์โหลดนะฮะก็สแกนดื้อๆเลยแล้วก็กดดาวน์โหลดโป้ง แค่นี้แหละฮะแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าแอปอันนี้เอง สุดท้ายก็พอทำเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะวิ่งไปเข้าสู่การดาวน์โหลด คอนเทนต์บางอย่างซึ่งปลอดภัยแล้วก็กดดาวน์โหลด นี่ ตามนี้ครับมันก็เริ่ม ดาวน์โหลดแล้ว มีคนมาร่วมด้วยนะครับร่วมทัวร์ด้วยอ๋อนะครับนี่ภาพที่ได้จาก เอ อาร์ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นะแล้วก็น้ำตานะฮะแล้วก็ขาประจำ นะฮะหมีนะครับ
คิดดูดิคิดดูดิเออ
นี่ฮะภาพมันก็จะมาเป็นแบบผมว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะฮะแล้วถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยปั๊บเนี่ยสังเกตข้างในนะฮะมี เอ อาร์ Scan Point ตรงนั้นอ่ะก็เข้าไปเล่น ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาปั๊บสิ่งที่ได้สัมผัสได้คือ เย็นฮะเย็น ว้าว ก็เดี๋ยวดูภาพกันไปก่อนนะครับ เช้าขณะนี้ สิบเอ็ดโมงก็ก็มีคนมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็จะอธิบายเรื่องของการใช้ภาพลวงตาโดยวิธีการต่างๆนะยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้นะครับดวงตาโดยการใช้จุดมองผ่านกล้องจะเป็นโมนาลิซานะครับมองใกล้ๆจะไม่เห็นนะฮะดวงตาโดยใช้เส้นคืออะไร เส้นหยิกนะครับมองไกลๆก็จะเป็นโมนาลิซา ยิ่งใกล้ยิ่งมองไม่ออกนะครับเห็นไหม อันนี้ภาพของสีนะครับ สีเหมือนกันนะครับ เส้นมุมอันนี้ผมว่าเจอบ่อย นะ ก็หลากหลายครับ เราใช้เวลาในการมองภาพแต่ละภาพเนี่ยผมว่ามันก็จะสนุก นะฮะก็จะเป็นการใช้กระจกคือรูนะฮะเพราะนั้นมันก็กลายว่าเหมือนกับเราไม่มีตัวอยู่ข้างล่าง นะฮะนะ นางแบบผมพอมีแต่หัวนะโอเคเลยฮะ ถัดจากห้องแรกครับก็จะเข้าสู่ห้องที่เป็นท้องทะเลนะฮะ นี่เห็นนะ นะฮะจากภาพสมัยก่อนที่เราเคยถ่ายเล่นๆนะครับตอนนี้เองเนี่ยพอ เอ อาร์ เข้ามาช่วยนะครับ ภาพที่ได้จากกล้อง มันจะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ โดยที่มีคนอยู่ข้างใน มันคือการประกอบกันระหว่างภาพถ่ายและ เอ อาร์ ซึ่งเราดาวน์โหลด ตัวของวิดีโอคอนเทนต์เข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับโดยผ่านแอปของ Art in Paradise ภาพนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า พอมีคนมานั่งแล้วผ่าน แอปนะครับของตัว Art in Paradise แล้วจะเป็นยังไงบ้าง จากตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวผมเองคือภาพจริง เมื่อรวมกับภาพเสมือนที่ได้จากโปรแกรมก็จะเป็น เอ อาร์ ชนิดหนึ่ง ภาพตรงนี้คือภาพที่สร้างมาจากแอปล้วนๆครับ ฮะในภาพมุม ธรรมดาก็มีนะฮะที่ไม่ต้องใช้ เอ อาร์ นะครับ แต่ก็ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งซึ่งมัน เปลี่ยนแปลงจาก สมัยก่อนซึ่งเราดูเป็นภาพแห้งๆนะครับ ในแต่ละมุมเนี่ยก็จะมีเรื่องของ อธิบายด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะมีบอกที่มาที่ไปผมว่าน่าสนใจนะครับ นะฮะว่าโมนาลิซาภาพนี้ถูกเพ้นโดยใคร มันจะเป็นการเล่นกับสายตาเรา โดยทั้งหมด ห้องนี้ก็มีภาพ น่าสนใจเยอะเลยนะฮะ แล้วเราก็ไปห้องถัดไปครับผม ว้าว จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ พอเราเดินในภาพและจับมุมกล้องดีๆ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเหมือนกับภาพจริงมากๆ ทั้งเดินเข้าและเดินออก เราก็เดินเข้าสู่ อียิปต์นะครับ ขึ้นมาชั้นสองแล้วครับ ก็ยังอยู่ใน อียิปต์ นะฮะ ดังนั้นหลักการที่ชัดเจนที่สุดคือเราต้องจินตนาการได้ว่าช่วงไหนภาพจะเป็นยังไงและทำท่าทางและเดินสายตาตามนั้นครับ นี่ฮะ ถ้าฟังบีชมขนาดนี้เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวดูว่ามีมีอะไร ภาพนี้ครับเราจะมองเห็นนะฮะว่าเป็นสามมิติแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันจะมีพื้นอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวข้างบนนะฮะถ้าเราทำตาม instruction นะครับมันก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นภาพเหมือนกับถ้าเราไปนั่งตรงตำแหน่งนั้นก็กลายเป็นภาพเรากำลังจะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งอยู่ในหลอดแก้วประมาณนี้แหละครับมันจะแนะนำหมดเลยว่าภาพนี้ต้องยืนถ่ายต้องยังไงบ้างนะครับ เช่นเดียวกันครับกับภาพอื่นๆนะฮะก็จะมีทริคมีลูกเล่นนะครับซึ่งก็มองตาม instruction นะครับแล้วเราก็จะเห็นตามที่เขาต้องการนะครับ แต่แต่ถ้าเป็นเรื่องของ เอ อาร์ นะครับก็คือแสดงว่ามีตัวของ ความเคลื่อนไหวนะครับมาด้วย เดินจนหิวข้าวนะฮะ ก็ยังไม่หมด เต็มไปหมดเลยจริงๆนะฮะ มีอะไรให้เล่นเยอะมาก โอ้ อันนี้นะฮะ ต้องลอง คือเดินตรงนี้รู้สึกเหมือนกับมันจะสะพานมันจะพังนะครับ ว้าว แล้วแล้วก็มาถึงต่างประเทศนะครับ โซนนี้มีแต่แนวสายโหดนะฮะ แนวหวานแหววนะครับ ก็มีนะครับ ตุ๊กตาหมีสีชมพู ว้าว ของเล่นเต็มไปหมดจริงๆฮะ ดูจากพื้นเนี่ย ถ้าเราเก็บทุกอันเนี่ยก็คิดว่าครึ่งวันฮะ อย่างภาพนี้นะครับ พินอคคิโอนะครับ ถ้าสมมุติเราจินตนาการว่าเขาขยับมือนะฮะ แล้วเขาเป็นชักใยเราเงี้ย เล่นๆไปอาจจะดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้แหละครับ ภาพที่สมัยก่อนเนี่ยดังมากนะครับ เมื่อสักผมว่ามีสิบปีที่แล้วอะ คือภาพที่เป็นเก้าอี้นะครับ ถ่ายมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่มีคนพอที่จะถ่ายได้อดมานะครับ ก็จะมีเรื่องของอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบ culture เมืองไทยนะครับ การนวดไทยนะครับ วิถีชีวิตนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุด ผมว่าคุ้มนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจเยอะขึ้นมากๆ มาดูกันนะครับวันหลัง อย่างที่ผมบอกนะครับ ที่นี่อยู่ที่พัทยากลาง ไปมาสะดวกมาก ลองไปเที่ยวกันดูนะครับ